บ้านอาโย ทัศวรรณ วัย เจ็ดสิบเอ็ด ตั้งท้องโตไม่เคยมาหาสู่ บ้านหลังนี้อาโยอาศัยอยู่มาเกือบ สิบสอง ปี เดิมทางเดินเข้าหน้าบ้านก็เป็นแค่เทอเรสธรรมดา แต่บุตรสาวของอาโยก็ต่อเติมให้กลายเป็นห้องกระจกที่เรียกว่าห้องอเนกประสงค์สำราญเพื่อความสวย โล่ง และมีพื้นที่ใช้สอยเพิ่มมากขึ้น ส่วนพวกของตกแต่งบ้านก็มักจะเป็นรูปวาด งานปักถักร้อย ที่อาโยเป็นคนทำขึ้นเองทั้งสิ้น นอกจากนี้ยังมีรูปถ่ายสมัยสาวๆประดับอยู่อย่างมากมาย และสุดท้ายห้องนอนอาโยก็เลือกใช้เป็นสีโทนม่วง เพราะว่าตนเองชอบและสวยงามภายใน นั้นก็ยังมีห้องแต่งตัวขนาดใหญ่และห้องน้ำภายในตัวอีกด้วย อีกทั้งอาโย ทัศวรรณเล่าเรื่องรักแรกและรักสุดท้ายพร้อมเผยเหตุเลิก สรพงษ์ชาตรีกับความรักครั้งนี้ไป ก็ถือว่าเป็นความรักครั้งแรกครั้งเดียวและครั้งสุดท้ายในชีวิตจริงหรอ จริงไม่เคยมีแฟนเลยก่อนหน้านี้ไม่เคยค่ะ ไม่เคยมีที่นี้ไม่ไม่ได้หมายความว่าไม่มีคนมาจีบนะ อาโยไม่เคยเป็นแฟนใคร เป็นคนรักคนยาก ตอนวัยรุ่นก็อยากมีเพื่อนมาชอบจีบ แต่เราไม่ได้ให้ความสำคัญกับแฟนเธอนะ ก็รู้ว่าชอบแต่เป็นเพื่อนกัน แต่ชีวิตรักไม่ได้สบายเหมือนสมัยนี้ เปิดเผยไม่ต้องปิดบังซ่อนเร้นไม่ว่าพระเอกนางเอกคนไหนมีครอบครัว เรตติ้งตกทันทีไม่ถึงกับไม่มีงาน แต่ของอาโยคือยุคปลายๆแล้วนะ ถามว่าตอนนั้น แอบคบกันยังไง ก็เจอกันในกองถ่ายเฉยๆ เวลาอยู่ในกองก็สบายๆได้ เวลากินข้าวก็กินด้วยกันหมดเลย ถามว่ากองถ่ายรู้ไหม แล้วนักข่าวบางคนเป็นเพื่อนกัน ส่วนตัวก็ได้รู้ว่าถ้าเขารู้ว่าเราไม่เปิดเผยเขาก็จะไม่เขียนนะ แล้วอะไรที่ทำให้เราตกลงปรงใจว่าคนนี้ล่ะ ก็ท้องไง มันเป็นข่าวดังมาก ไม่ได้ประกาศ คือมีคนรู้โดยที่เรายังไม่รู้เลย เขาเดาอะไร เพราะเราไม่ค่อยสบาย แต่เรารู้ไม่รู้ว่าท้อง แล้วก็มีสื่อเดาว่าสงสัยจะท้อง เราก็ถูกสะกดรอยตามเป็นแถว ถามว่าตั้งท้อง โต๊ะแถลงข่าวไหม ก็ไม่ได้ตั้งท้องหรอกค่ะ เขาก็แค่ ตั้งให้เราเสร็จแล้ว พยายามกอดคอเคาะบ้าน ถึงไม่ได้เป็นแฟน แต่ก็แล้วยังไปมาหาสู่ ไม่ได้ไปมาหาสู่ในเรื่องแต่งงานร่วมกัน ไม่เคยมีปากเสียงกันเลย การที่เฟดกับการไปกับอาโยก็เป็นคนถอยออกมา เพราะคิดว่ามันวุ่นวาย ความสงบมันน้อย ความสุขมันก็น้อย เพราะฉะนั้นเราก็เลือกในทางที่มันไปแล้วสงบดีกว่า อาโยไม่ได้ชอบความวุ่นวาย